ไปเข้าเครื่องซักผ้า
เขาไม่คิดว่าไปจะเล่นอย่างเงี้ย
<laughs>
ไป สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็อยู่กับ Kaykai Salaider Channel นะคะ
วันนี้เราจะมาทำอะไรครับ
จะมาซักกระเป๋าค่ะ
เพราะว่าทำไมต้องซัก
เพราะมันสกปรกแล้ว
ไปดูความสกปรกของกระเป๋า
สกปรกมาก เดี๋ยวต้องบอกก่อนว่ากระเป๋าที่เก๋จะซักคือกระเป๋าที่ไป ซื้อมาให้
มาดูสีอย่าเพิ่ง
ก็ใช้มานานแล้ว ใช้จนคุ้มอ่ะ
ทำไมแล้วใบใหม่ไม่สะอาดฮะ
ก็มันยังไม่ได้ใช้ใบนี้ซื้อมาจากที่ญี่ปุ่นจะให้พี่สาวนะคะ ที่เป็นญาตินะ
อันนี้สีเดียวกันไหมเนี่ย
อันนี้มันสีเดียวกันแต่ว่ามันใช้ผ่านการใช้มามันก็เลย
เขาซื้อให้ทำไมไม่คิดจะซักใช่ไหม
ก็กำลังจะมาซักเห็นไปบ่นว่ามันเคอะ
หือ
ข้างใน
โอ้
ทำไมอ่ะ
ดูนะฮะซื้อมาให้
ครีมมันหกใส่ ใครทำนมเปรี้ยวหกใส่เนี่ย
สกปรกมาก
ต้องออกไปข้างนอกไหม
มาเทียบชัดๆแม่เทียบตรงนี้ก็เห็นแล้วเนี่ยอันนี้สีใสเลยอันนี้ดำเลยดูดิใช้
ไปใส่รองเท้ามันยังเปื้อนดินเปื้อนทรายได้เลยเขาใช้กระเป๋ามันก็เปื้อนได้ ป่ะไม่มีคลิปอะไรจะทำหรอ
แค่ซักกระเป๋าแหละสกปรก
อ๋อรู้แล้ว เขาก็ไม่ต้องให้พี่เขาเขาก็ใช้ใบนี้แล้วเขาก็ทิ้งใบนี้ไป
โอ้ยโอเค เออเขาซื้อให้นะเว้ย
โอ้เราเล่นครับมา
พูดดิไม่เคยมี
ยังไม่เคยมี ยังไม่เคยมี
อะไรนะ
ยังไม่เคยมีกระเป๋า
ไปซักกระเป๋าอ่ะ
ป่ะนี่นะคะน้องซุงก็มานะคะ
มันนั่งเล่นเกมอ่ะเฮ้ยมาแนะนำตากล้องก่อนยังไม่มีคลิปแนะนำตากล้อง
เอ้ยตากล้องมาดิ
เดี๋ยวลุกมา แนะนำตากล้องอย่างเป็นทางการชื่ออะไรฮะ
ซุงง่วงเหรอง่วงเหรอลูกอุ๊ยอุ๊ย
อ้าย
เฮ้ยแนะนำตัวดิ
สวัสดีครับชื่อจริงชื่อ
เด็กชาย
เร็วฮะคนทรง
ชื่อซุงครับ
ชื่อทรงวันนี้นะครับเห็นตากล้องอยู่กับเรามาหลายคลิปแล้วเราจะมาแนะนำว่าเขาคือใครใช่ไหม
เออ
เด็กๆชอบบอกว่าอ้าตากล้องหล่อจัง
แล้วตากล้องก็ไม่สนใจด้วยนะคะ
คือใคร แนะนำมา
มันเขินมันเขิน
ซุงชื่อซุงครับ
ชื่อทรงเขาเป็นน้องของใคร
พี่โซ
พี่โซ่นะโซ่อะไร
พี่โซ ลามโซ
โซ่ <laughs> เป็นน้องพี่โซ่นะ
ทุกสิ่งยอมให้เธอ
ถ้าในช่วงกี่ปีนะช่วงนี้กำลังดังห้าปี
อะไรเนี่ย อะไร
ห้าปีที่แล้วเออ
ประมาณ
ต้องแล้วครับ
ห้าปีที่แล้วนะ
ห้าปีที่แล้วนะ
ห้าปีที่แล้ว
ไป
โอเคไปซักกัน
ไปไปเหอะไปไปไปนอนมาเล่นไปไป
ตัว
มันมันเขินนะไอ้ซุงอ่ะมันขี้เขิน
ไม่ไปซักกระเป๋าหลังบ้านดิ
เอาเหรอเออเดินออกหน้าบ้านเฉยเลย เอาหรอกปะเปิ้ล
ให้ทรงทรงมาถ่ายให้เดี๋ยวมามาอยู่กันสามคนเดี๋ยว ไปครับตากล้องทำหน้าที่
ใช้แรง ใช้แรงงานกู
ตากล้องต้องทำหน้าที่
นี่นะคะ
มาซักเลยเก๋
ก่อนอื่น
นี่นะครับ
โอ้อย่าตอกย้ำความเขอะเลย
ตามลงตามรอย
มันก็ต้องมีรอยเลอะบ้างอะไรนี้กันบ้าง
ซื้อมาให้ไม่เคยรักษาใช่ไหม
นะฮะ ถามว่าเปิ้ลแฟบอยู่ไหนคะ เฮ้ยไป
อุ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
อุ้ย
ไป
เฮ้ยเฮ้ย
ไปไม่ตลกเลยนะ เข้าตาเขา
ไม่นึกว่าเปิดจริงๆนึกว่าเปิดแล้วมันต้องหมุนตรงนี้ก่อนโทษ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 
ไปไม่ไม่เอามาไม่สู้เลย
เอ้ยเขาไม่ได้ตั้งใจ อันนี้พูดจริง
มันตั้งใจแน่ๆเออเช็ดเช็ด
เช็ด เฮ้ยดูดิเช็ดเช็ด
ไปนะเขา
โอ้ใบไม้นี่แบบ
อุ้ยน้ำเหลืองมากอ่ะไปมาดูเร็วน้ำเหลืองมาก
เก๋ซักเลยด่วนๆ ดูนะครับน้ำหืม สกปรกมากเหมือนน้ำในคลอง
ต้องเอาน้ำเปิดน้ำ
โดนน้ำแล้วยังโอ้โห เก๋ซักให้สะอาดเลยนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไปแล้ว นั่งประจำที่
ตอนนี้คาดว่าฝนจะตกนะคะ รอก่อนนะ
นี่มันซักหรือเล่นนะเนี่ย บ้าเปล่าดับใส่ไปในกระเป๋า
เออคลิปที่แล้วโดนโวยมากวันนี้คลิปนี้ไปจะมาโวยเขาบ้าง
มันปิดน้ำได้ปะ คิดไว้แล้วใครว่าพี่เก๋ขี้งกฮะว่าแบบเขากินปูไม่แบ่งอะไรเงี้ยงกจริงนะ
อืม
<laughs> เทน้ำใส่เท้าอีกล้อเล่นเขาก็กลับมาบ้านเขาก็แกะแบ่งกันกินนะตะกล้องได้กินไหม
ได้กิน
เอออย่าว่าเขาขี้งกนะ
เฮ้ยแต่กล้องก็ได้กินในคลิปไม่ใช่เหรอ
ไม่กลับมามันเหลือครึ่งตัวไง
อันนี้เหรอ
โหซักกระเป๋ามันยุ่งยากเฮ้ยเก๋
เออไปตะคอกอ่ะ มันใช่เหรอหยุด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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ใส่อย่างนี้แหละ
ไม่มันต้องใส่ในนี้ หยุดหยุดพอแล้วไปใส่อะไรขนาดนี้
นี่เยอะแล้วเหรอ
เยอะปิดน้ำเร็วปิดน้ำ
เคยซักผ้าไหมเนี่ย
เคยแต่ว่ากะละมังมันเล็กไปแปรงมันสกปรกหรือเปล่าไปเอาวางไว้ที่พื้นอะ
เขาว่า กระเป๋าสกปรกกับแปรง
น้ำดำตาเสือดาว
<laughs> อะไร
เวลาเราใช้แปรงเราก็ต้องใช้แปรงที่มันนุ่มๆนะคะมันจะได้ไม่ทำลายผิวกระเป๋า งอหลักการ
เหรอ
อีขาวแล้ว ขาวแล้ว
ขาวแฟบ
ก่อนอื่นเราก็ต้องเอาไอ้ตรงที่มันสกปรกตรงเนี้ยสกปรก ออกให้หมด
ซุงร้อนนะ ร้อนไหม
ร้อน
ไปไปเล่นเกมในบ้านเนี่ยเปิดแอร์เล่นนะไปไปไป
เออ
เล่นเกมในบ้านเถอะ
เฮ้ยทิ้งเลยเหรอไป
แต่ให้เสร็จเดี๋ยวออกมา
ใจร้าย
คือแม่งอย่างกับน้ำท่วมอยู่เลย
สักใบเดียวเอง
ไปเล่นเกมเถอะ
กระมังมันเล็กไปอ่ะ
ไปไปดูเก๋ ไป
ไป
เอาถึงไหนแล้วร้อนไหม
ไม่ร้อนไม่ร้อนเลย
แฟบติดขาติดติดแขน ต้องซักให้เหมือนเป๋าใหม่เลยนะ
ได้ ได้ทิ้งไปเลยอะคือ
ทิ้งดิลอง ตอนได้นี่แบบตอนอยากได้นี่แบบ ยังไม่เคยมี
ยังไม่เคยมี
คืออะไรยังไม่เคยมีพูดดิ
ก็เขายังไม่เคยมี
เอาแล้วขออีกรอบหนึ่ง มองกล้อง
ยังไม่เคยมี
พูดพูดมองกล้องก่อน เร็วเร็ว
ยังไม่เคยมีอยากได้
ยังไม่เคยมี รู้สึกจะซักเท่าไหร่ก็ไม่สะอาดสักทีเนี่ยดำ เหนื่อยปะ
ธรรมดา
แม่บ้าน
เมื่อก่อนน่ะซักผ้าให้แม่ทุกวัน
จริงเหรอ
ซักเครื่อง
<laughs>
พอสะอาด
ผมว่ามันยังไม่สะอาดอ่ะ มันยังไม่สะอาดอ่ะพาเก๋ไปซักเก๋เขาว่ามันต้องใช้เครื่องซักผ้าแล้ว
สะอาดแล้ว ไม่ได้เดี๋ยวพัง
ฮะ
เดี๋ยวกระเป๋าพัง
ไม่มันต้องมีการปั่นใช่ไหมถึงจะสะอาดอ่ะทุกซอกทุกมุมอ่ะพาพาเก๋ไปใช้เครื่องซักผ้าหน่อย พอพอใช้เครื่องซักผ้ามันไม่ออกหรอก
ไม่ไปมันก็ต้องซักมือสิกระเป๋าอะใช้เครื่องซักผ้าปุ๊บกระเป๋าพังเลยนะ
เออเขาพาไปใช้
ไม่เอาเขาไม่อยากทิ้งกระเป๋าใบนี้
ไม่เครื่องซักผ้าแป๊บเดียว
ยกเครื่องซักผ้ามาเหรอ
คืออะไร
มันจะให้เราเดินเข้าไปเหรอ
เดี๋ยวไป
พาเก๋ไปใช้บริการเครื่องซักผ้าขึ้นมาเลยเอากระเป๋ามาด้วยสโมสร
ที่ไหน
มีด้วยเหรอวะ
เออเร็วๆขึ้นมา
มีด้วยเหรอ
ไม่เอา
เออเดี๋ยวเขาพาไปเออไม่มีอะไรหรอกเร็วๆ
จะเล่นอะไรอ่ะมือก็เปื้อน
เออขึ้นมาเถอะ เออเดี๋ยวค่อยไปล้างให้หน่อย
แล้วเขาจะนี่ยังไงเอากระเป๋าไปอันเดียวเหรอ
เอาแบกขึ้นมาเดี๋ยวถือขึ้นมา ไม่เอามาทั้งถังเลย
เอา
เร็วๆพาไปใช้เครื่องซักผ้า
ยายกลับมายายด่าแน่หน้าบ้านเลอะ คลิปนี้ใครคิดเนี่ย
เขาคิดเอง เออซักให้มันสะอาด
นี่คือที่จอดรถนะคะ ไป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 
เอาจอด จะไม่สะอาด
ไม่เชื่อดูดิลองดูสะอาดแล้ว
มันก็เห็นไหมนี่อะไรนี่อะไร
ยังยังเออเนี่ยเนี่ย
ก็แค่นิดเดียวเอง
ไปเข้าเครื่องซักผ้า
เขาไม่คิดว่าไปจะเล่นอย่างเงี้ย
<laughs>
เล่นอะไร
เข้าเครื่องซักผ้าหน่อยเร็วสะอาดเชื่อเขา เข้าไปปั่นเลย
คลิปนี้ผมไม่มีสาระเลยอ่ะ
<laughs> เข้าไปปั่นเลยเร็วๆนี่นะ washing machine
เล่นอะไรอ่ะ
ซักในนี้แหละไม่มันจะแบบเครื่องซักผ้ามันต้องมีปั่นแห้งด้วยใช่ไหมเออซักนั้นแหละ
เขาว่ามันจะไม่สะอาดก็เพราะมาที่นี่แหละ
เร็วๆซัก
ดูหน้ามีความสุข ไปดูมีความสุขมากตอนเนี้ย
ยอมทำตามโดยง่ายดาย ทำไมถึงยอมทำตามบอกหน่อย
ฮะ
ทำไมถึงยอมทำตาม
เขาก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมเราต้องยอม
อ่ะไป นี่ก็ปั่นแห้งไปในตัวเลยนะ
ซักแฟบยังไม่สะอาดจะปั่นแห้งอะไร ไปแต่ว่าเขาว่าเครื่องซักผ้าเครื่องนี้มันมึนๆเนาะมันยังงงๆเนาะไปไปไม่ตลกแล้วไม่ตลกแล้วไม่ตลกแล้วไปไม่ตลกแล้วไม่ตลกแล้วไม่ตลกแล้ว อุ้ย ไป
เก๋ซักก็มันตกมาได้ไงเนี่ยเลอะเทอะหมดแล้วเนี่ย
ไปเขามึนหัว
เครื่องซักผ้าโอ้ ดู จะว่าจริงไปเลยจะว่าจริงไปเลย
จะอ้วกแล้ว ไม่น่าเล่นตามเนี่ยกลับบ้าน ไม่ work เครื่องนี้ไม่ work
เก๋มาเก็บก่อน ไปไหนเล่าเอาไปด้วย
มึนหัวมากไม่เชื่อไปลองขึ้นไปซักดิ ไม่เชื่อไปลองขึ้นไปซักเออขึ้นไปซัก
เขาต้องซักด้วยนะ ตากล้องซักไหม
ไม่
ซักดิขึ้นไปดิเออ
ตากล้องซักไหม
ซัก
หามาดิมาดิ
ไม่มึงอะซัก
อ่ะขึ้นไปแล้ว อ่ะคลิปนี้เราไม่มีการเตรียมแต่อย่างใดนะคะ
เดี๋ยวซักให้ดู
เราก็เลยอยากให้
โหเลยอีกแล้ว
เจ้าของที่ซื้อกระเป๋าให้ เป็นคนซักบ้าง เอาเลยละกันนะคะ
เก๋ เก๋ เฮ้ยเก๋หยุดหยุดหยุดเฮ้ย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 เก๋เก๋ เฮ้ยเก๋หยุดก่อนมึนมึน อ๋ออ๋อ เฮ้ยเฮ้ยจะอ้วก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไม่ไม่เราจะรวมคลิปนะคะเราจะรวมว่าไปมันแกล้งเก๋มาตลอดเลย
เฮ้ย
มาตลอดเลย
เฮ้ย โอ้โอ้
ไปมันแกล้งใช่ไหมแกล้งใช่ไหม
เก๋ปล่อยเขาลงเลยเฮ้ยเก๋เก๋พอแล้วพอแล้ว
เครื่อง พอเหรอ
เออพอแล้ว อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เอาอีกข้างจะได้จะได้สมดุล
เฮ้ยเก๋เก๋เขาจะ
สมดุลสมดุล
จะได้สมดุล
เฮ้ยเก๋
เย้แล้วเราก็ซักเสร็จแล้วนะคะ ไอ้ซุงนี้เร็วเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันลงมาจัดการ ตรงนี้ โอ้โอ้ปะปะกลับบ้านไปซักกระเป๋าต่อปะ
จ้องหน่อยจ้องหน่อย มา เข้าไป เข้าไปให้ครบ
เข้ามา
เข้าไป ไอ้สูงเข้าไปลูก
เอาขึ้นดีๆเอาขาขึ้น
ไป
ไม่
ดีๆ
หักด้วย
น่ามาเลยอะ
อย่าจับนะอย่าจับนะ
อ้าวเดี๋ยวยังไม่ได้ซักกระเป๋าเลยนะ ไปไปอย่างนี้ไปไม่มาด้วย อย่างนี้ไปไม่ มาด้วย รองเท้าหลุด ฮะ
น้องอยากเล่น
น้องอยากเล่นเหรอ
ว่า
เอาเบ้าเอาเบ้า
ไม่เอาไม่เอา
เอาเบ้าน้องปะ
ไม่เอา
ขึ้นไปเล่นกับพี่
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ชิบหายแล้ว
ขึ้นไปเล่นกับพี่ปะ ลง YouTube ลง YouTube แพ้เปล่านี่มันไม่มือหรอก มันคือเครื่องซักผ้านะ อันเนี้ยใช่
พาไป พาไป
อุ้ย
เอาเอาผ้ามาดิ เฮ้ยเฮ้ยเด็กพาไป เฮ้ยไม่ได้หมุนนะ
เด็กเด็ก ตายแล้วจะแกล้งเด็กโดนเด็กแกล้งให้น้อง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 เฮ้ยน้อง
เก๋อ้วกแน่
เฮ้ยน้องหยุดก่อนน้องน้องน้องพี่ไม่ไหวแก่แล้วอ้า
นี่จะแกล้งใครกันเนี่ย
ก็จะแกล้งน้อง
เก๋ไหวไหม
พาไป
เป็นไร
โอ้ยมึน ไปกลับบ้านเถอะ
ไปซักผ้าต่อ ดูดิ เป็นไงปั่นแห้งแห้งเลยใช่ไหม
แต่ว่ามีเศษหญ้าติดด้วย
ดูฝั่งนี้นะครับ นี่อะไรเก๋ซักไม่สะอาดใช่ไหม
โอ้ยดินเปื้อนดินเลยไม่ไปพามาเล่น
เอ้ยดูแขนแขน แขนได้ซุก ดูแขนหน่อยเอาแขนหน่อยดิ
พิสูจน์แล้วนะคะเครื่องซักผ้าของที่นี่ไม่ work ค่ะ
ส่งมาได้นะ ได้กระมังใบใหญ่มาเปลี่ยนแล้ว
โอ้โห
ดังอะ
โอ้โห
ได้ยินเสียงอะ
มันดังแล้วมันดังแล้ว
ดังเมื่อไหร่จะสะอาด
ไปเขาว่ามันต้องใหญ่กว่านี้
โอ้โห
นี่นะคะ ได้ใบใหญ่สมใจสีชมพูด้วย อ่ะไปถือ
<laughs> ใช่ไป
เฮ้ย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 คืออะไรเขาซื้อให้นะ คืออะไรเดี๋ยว
นี่นะคะเราจะมาทำร้ายจิตใจไปกันค่ะ เขาบอกว่าการซักผ้าด้วยเท้าอ่ะมันเป็นสิ่งที่ดีสมัยก่อนไม่มีเครื่องซักผ้าใช่ไหมเขาก็ต้องใช้ขาในการซักโดยการกระทืบอย่างนี้
เก๋
ฮะ
เออเขาซื้อให้ไม่ใช้เท้าสะอาดจริงเหรอ
มันยังไม่สะอาดพอเราต้องกระทืบอีก
ไหนเขาขอลองใช้เท้าซักมั่ง
อย่าเลย
ลองหน่อยลองหน่อย เออคนโบราณแบบยายอะไรเงี้ยเขาก็ใช้ผ้าเท้าซักผ้าเอามา ขอลองมั่งใส่นั่งรอนั่งรอ นั่งรอนั่งรอสิ
เก้าอี้มันเปียก
นั่งไปได้เขายังนั่งได้เลย เรามาใส่เท้าซัก ดูนะครับ
ทำอะไรอ่ะ
Give it, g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 et the beat.
ไป
สะอาดไหมล่ะ
โอ้โหเปียกเลยอะ เสร็จแล้วนะรอยเท้าเต็มเลย
สะอาดแล้วเอาจริงเดี๋ยวจะเอาใบใหม่มาเทียบพอพอ เก๋เก๋
เฮ้ยโทษโทษโทษ
จบแล้วนะฮะสำหรับการซักกระเป๋า ดูใบใหม่เทียบใบใหม่
มันสีมันไม่เท่ากันเพราะว่าอันนี้ต้องรอแห้งก่อนสีมันเข้มแต่ว่ารอยดำก็หายหมดแล้ว
เย
สงสัยเป็น่เพราะว่าเครื่องที่สโมสรแน่ๆเลยนะ
ใช่แต่ว่ามาดูใกล้ๆฮะ รอยดำที่ยังซักไม่ออกอยู่
มันซักไม่ออกมันเป็นคราบฝังลึก
ใช่ก็แต่ว่าเราก็จะให้เก๋ใช้ใบนี้อีกสิบปีก็ต้องใช้ใบนี้ใช่ไหม
ครับ
ห้ามเปลี่ยนนะถ้าใครเห็นเก๋ไปเดินที่ไหนแล้วเปลี่ยนกระเป๋านะแสดงว่าเก๋มีกิ๊ก
เฮ้ยบางทีอาจจะมีคนส่งกระเป๋ามาให้เขาใช้ไงเขาอาจจะต้องแบบ
เหรอ นี่นะ
ใช้ใบอื่น
ผมต้องให้ทุกคนช่วยดูแล้วก็ เป็นหูเป็นตาให้นะ
มึงเป็นรัฐบาลไหม <laughs> เป็นหูเป็นตา
<laughs> ไปจบ
ค่ะถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe ด้วยนะคะไว้เกดจะทำคลิปใหม่ๆมาให้ดูอีกครับเอามาเทียบ นี่ ทิ้งใบนี้
เฮ้ยเก๋
ใช้ใบนี้แทน